นี่จะมาฆ่า The Entertainer กัน The Entertainer นี่เป็นเพลงเปียโนของ Scott Joplin นะครับ แต่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เดินมุกลึกไปเปล่าวะเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นเจ้าของโรงละครสัตว์เถื่อนนะครับแบบเอาสัตว์มาสู้กัน เอาคนมาต่อยกันอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องมาหยุดสวนสัตว์ของเขาซะ โดยการฆ่าเขาทิ้งอ่ะ แล้วก็ไปเอารายชื่อลูกค้าของเขามาด้วย ไป โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาหารายชื่อลูกค้าก่อนแล้วกันนะฮะ ซึ่งที่ผมจำได้เนี่ย รู้สึกน่าจะอยู่ในผับนี่แหละ ไม่ไม่ใช่ผับ มันเป็นโรงดูดกัญชา ต้องมาขโมยบัตรกันครับ ผมจะได้เข้างานได้ อ่า โอเค สวัสดีครับ ผมมีบัตร ผมว่าน่าจะคนเนี้ย เฮ้ย หรือว่าคนนี้วะ เฮ้ย หรือว่าผมทอง เอ้ย ใครวะเนี่ย อ๋อ ผมทองมีแก้วน้ำที่ดื่มได้อย่างนั้นเหรอ ก็อาจจะเป็นผมทองก็ได้ ผมต้องการชุดเนี่ย ต้องการชุดบาร์เทนเดอร์ครับ เฮ้ยเฮ้ยผมทองจะเข้าห้องน้ำครับ ผมทองมานี่ ไม่จะเอาผมทอง คว้า เรียบร้อยผมเป็นการ์ดแล้ว ผมอยากได้ชุดบาร์เทนเดอร์ โอ้ยเกือบไปแล้ว อ่ากุญแจร้าน โอ้ fuse box ผู้หญิงอะผู้หญิงมาดูทำไม จะเอาชุดผู้ชาย นี่อะยุ่งนัก เข้าไปในกล่องเลย อ้าว ตรงนี้ก็มีชุด <laughs> เจ๊ผมขอโทษ ใส่ยา เจ๊โดนแฉลงผมฟาดแน่ เออหยิบเลย โอ้โห แล้วดู <laughs> ตายทางลับเลาะเข้าไปยังไงดีนะ อ่า ปึ๊บปึ๊บ นั่นไงมิสเตอร์กิงเกิล เฮ้ยเราไปฆ่าเขาทำไมอ่ะ กดผิดโถ่เอ้ย โอ้โห เริ่มใหม่เลย งั้นรอบนี้ผมไปฆ่า The Entertainer ก่อนเลยแล้วกัน
Target down.
โอเค มีบัตรเชิญครับ เฮ้ย ตรงนี้ก็จับได้เลยนี่
Not what I imagined.
เอาได้เฉย เฮ้ยอยู่ๆก็ง่ายก็ง่ายเลย กลับบ้าน กลับบ้าน ได้อะไรไหมอ่าได้ summer suit with golf แค่เนี้ยจบ